กระแสความร้อนแรงของวอลเลย์บอลเอเชียในฤดูกาลนี้กำลังถูกพูดถึงอย่างมาก ไม่เพียงเพราะสโมสรยักษ์ใหญ่ต่างแข่งขันกันอย่างดุเดือด หากแต่เพราะฟอร์มอันร้อนแรงของทีมในลีกเกาหลีที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นดังระดับภูมิภาค เมื่อทีมที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนชี้ว่าเป็นโมเมไร้เทียมทาน สามารถเดินหน้ากวาดชัยชนะติดต่อกันถึง เจ็ด นัดแบบไร้รอยขีดข่วน สร้างบรรยากาศที่สะท้านไปทั่วสังเวียนลูกยางแดนโสม ซึ่งหลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่าฟอร์มสุดพีกอของพวกเขานั้นเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ หรือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกความเป็นตัวเต็งของฤดูกาลอย่างแท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นยังมีความน่าสนใจในเชิงยุทธวิธีที่ทำให้ทีมจากเกาหลีชุดนี้ถูกวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าทำไมพวกเขาถึงยกระดับขึ้นมาจนดูเป็นทีมที่ยากจะมีใครหยุดยั้งได้ในเวลานี้ สิ่งที่ทำให้แฟนๆยิ่งตื่นเต้นไปกว่านั้นคือการเล่นอย่างเป็นระบบระเบียบของทั้งผู้เล่นเซตผู้เล่นหัวเสาและบอลเร็วที่เชื่อมกันอย่างแน่นหนา ราวกับเครื่องจักรที่ตั้งค่ามาอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ละแมตช์ที่พวกเขาลงสนามกลายเป็นบทพิสูจน์ว่าการเตรียมทีมในระยะยาวและการปรับตัวตามรูปเกมของคู่ต่อสู้เป็นกุญแจสำคัญที่พาพวกเขาสู่การชนะต่อเนื่องถึง เจ็ด นัด ซึ่งเป็นสถิติที่ไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆในลีกที่เต็มไปด้วยผู้เล่นต่างชาติคุณภาพสูงและระบบการแข่งขันที่เข้มข้นอย่างลีกเกาหลี ในขณะที่ลีกเกาหลีกำลังลุกเป็นไฟ ลีกญี่ปุ่นก็ไม่แพ้กันเพราะมีเหตุการณ์สุดช็อกที่สร้างกระแสไวรัลในหมู่แฟนวอลเลย์บอล เมื่อนุสราต้อมคำตัวเซตระดับตำนานของไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วเอเชีย กลับกลายเป็นจุดสนใจอีกครั้งหลังจากเหตุการณ์ในแมตช์ล่าสุดที่ทีมของเธอพบกับคู่แข่งสำคัญ การแข่งขันที่เต็มไปด้วยความกดดันและจังหวะเร็วที่เป็นเอกลักษณ์ของวอลเลย์บอลญี่ปุ่นทำให้ผู้ชมลุ้นแทบไม่หายใจแต่แล้วจังหวะสำคัญที่ทำให้โลกออนไลน์แทบระเบิดคือการตัดสินใจที่ผิดคาดของนุสราในช่วงท้ายเซต ซึ่งทำให้หลายคนตั้งคำถามทั้งในแง่ยุทธวิธีและสภาพร่างกายในวัยที่มากขึ้น แต่แม้จะมีความผิดพลาดให้เห็นบ้าง ความสามารถของเธอยังคงเป็นระดับที่ทุกคนยอมรับ ไม่ว่าจะเรื่องการสร้างจังหวะบอลที่คาดเดายาก การเซตคีย์บอลที่ทำให้หัวเสาโจมตีได้ง่ายขึ้นหรือแม้แต่การใช้ลูกเล่นแบบที่เธอเป็นคนเดียวที่ทำได้ในสนาม การที่แฟนแฟนญี่ปุ่นถึงกับสร้างแฮชแท็กช็อกกันทั้งโซเชียลก็ถือเป็นสัญญาณว่าผลงานของนุสรายังมีอิทธิพลต่อภาพรวมของทีมและความคาดหวังต่อการแข่งขันในลีกญี่ปุ่นอย่างมาก ขณะที่สองลีกใหญ่ในเอเชียกำลังสร้างกระแสไม่หยุด อีกหนึ่งไฮไลท์ที่แทบไม่มีใครไม่พูดถึงคือเกมระหว่างทีมของทัดดาวนึกแจ้งบอลเร็วทีมชาติไทยที่กำลังสร้างชื่อในต่างแดนอย่างต่อเนื่อง ครั้งนี้เธอและเพื่อนร่วมทีมต้องเจอกับจ่าฝูงที่หลายคนคิดว่าจะเป็นงานหนักเกินรับมือ แต่ผลการแข่งขันกลับพลิกคาดเมื่อทีมของทัดดาวสามารถงัดฟอร์มที่เฉียบขาดจนทำให้จ่าฝูงที่มาด้วยความมั่นใจถึงกับต้องสะดุด แฟนบอลต่างเฮลั่นทั้งในสนามและในโลกออนไลน์เพราะนี่คือชัยชนะที่สะท้อนให้เห็นว่าทีมของเธอไม่ได้เพียงแค่มีฟอร์มที่ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเข้าใจบทบาทเชื่อมเกมระหว่างตัวเซตกับบอลเร็ว และการยืนตำแหน่งที่มีความแม่นยำเหนือความคาดหมาย การที่จ่าฝูงถูกโค่นลงด้วยรูปแบบเกมที่วิเคราะห์แล้วพบว่าเป็นการปรับแผนเฉพาะกิจทำให้โค้ชและสตาฟถูกชื่นชมอย่างมาก และแน่นอนว่าชื่อของทัดดาวเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดเพราะความนิ่ง ความแม่น และการออกตัวเร็วที่ทำให้คู่ต่อสู้ตั้งรับไม่ทันหลายจังหวะ มองในมุมวิเคราะห์เชิงลึกการที่ทีมของทัดดาวสามารถล้มจ่าฝูงได้ถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกแนวโน้มว่าลีกปีนี้อาจไม่ได้มีเพียงหนึ่งหรือสองทีมที่ผูกขาดผลการแข่งขันอีกต่อไป ความหลากหลายของระบบทีมและการหมุนเวียนผู้เล่นเริ่มทำให้เกมสนุกยิ่งขึ้น นอกจากนี้ความสามารถของผู้เล่นไทยในระดับเอเชียกำลังถูกจับตามองมากขึ้นกว่าเดิม การเซตของนุสรา การเข้าบอลเร็วของทัดดาวความดุดันของหัวเสาไทยที่อยู่ในลีกต่างประเทศ ล้วนทำให้สโมสรมากมายเริ่มสนใจผู้เล่นไทยเพราะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความสามารถในการปรับตัว เล่นตามแท็กติกที่ซับซ้อนและช่วยยกระดับคุณภาพของเกมได้จริง เรื่องราวของทั้งสามเหตุการณ์นี้ถูกโยงเข้าหากันในสื่อกีฬาออนไลน์หลายแห่ง ซึ่งต่างวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ของรูปแบบเกมในแต่ละลีก โดยเฉพาะความแตกต่างระหว่างลีกเกาหลี ลีกญี่ปุ่นและลีกที่ทัดดาวลงเล่นอยู่ทั้งสามลีกมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ลีกเกาหลีเน้นพลังความแข็งแรงเกมที่หนักหน่วง และการเล่นที่มีความเข้มข้นสูงตลอดทั้งเซต การชนะเจ็ดนัดรวดของทีมโมเมไร้เทียมทานในลีกเกาหลีจึงไม่ใช่แค่การชนะในเชิงเทคนิค แต่เป็นการชนะในเกมที่ต้องใช้พละกำลังความทนทานอย่างมาก ซึ่งทีมที่สามารถรักษาฟอร์มขนาดนั้นได้แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในระดับสูงสุดของทั้งร่างกายและระบบทีม ตรงกันข้ามกับลีกญี่ปุ่นที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและความเป็นระบบทีมในญี่ปุ่นเล่นแบบใช้การเคลื่อนไหวอย่างละเอียดอ่อนและต้องอาศัยการประสานงานระดับมิลลิเมตร จังหวะการเซตของนุสราจึงมักถูกจับตาเพราะเธอเป็นผู้เล่นที่สามารถสร้างจังหวะแตกต่างจากระบบปกติของญี่ปุ่นได้ ความช็อกที่เกิดขึ้นในแมตช์ล่าสุดสะท้อนให้เห็นว่าผู้ชมมีความคาดหวังสูงกับเธอในทุกแมตช์ที่ลงสนาม รวมถึงเป็นเครื่องเตือนว่าการแข่งขันในญี่ปุ่นนั้นเข้มงวดมาก มาตรฐานสูงและความผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจกลายเป็นประเด็นใหญ่ได้ในทันที ส่วนลีกที่ทัดดาวลงเล่นแม้อาจไม่ได้ถูกพูดถึงในระดับนานาชาติเท่าลีกเกาหลีหรือญี่ปุ่น แต่การโค่นจ่าฝูงได้ทำให้สายตาหลายคู่หันมามองว่าคุณภาพของลีกนี้กำลังขยับขึ้นเรื่อยๆ ทั้งการดึงผู้เล่นต่างชาติที่มีผลงานดี การลงทุนของสโมสรและการพัฒนาแผนการเล่นที่ยืดหยุ่นมากขึ้น เมื่อรวมกับฟอร์มของผู้เล่นไทยที่ช่วยยกระดับทีม ยิ่งทำให้ลีกนี้มีเสน่ห์และคาดเดาได้ยากมากขึ้นทุกสัปดาห์ ขณะเดียวกันความสำเร็จของผู้เล่นไทยในต่างแดนเริ่มกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้เล่นรุ่นใหม่หันมาให้ความสนใจเส้นทางอาชีพในต่างประเทศมากขึ้น ความสำเร็จของนุสราในญี่ปุ่นความโดดเด่นของทัดดาวในลีกของเธอ และกระแสของผู้เล่นไทยคนอื่นๆที่ไปสร้างผลงานทั้งในยุโรปและเอเชีย ล้วนเป็นกรณีศึกษาที่ทำให้โค้ชในไทยปรับแนวคิดและใส่ใจกับการเตรียมผู้เล่นในแบบสากลมากขึ้นทางด้านเทคนิคการยืนพื้นฐานการอ่านเกมและจิตวิทยาการแข่งขันผู้เล่นไทยจึงไม่เพียงสร้างแรงบันดาลใจ แต่ยังช่วยพัฒนามาตรฐานวอลเลย์บอลไทยโดยรวม เมื่อย้อนกลับไปมองจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้ เราจะเห็นว่าความเคลื่อนไหวของลีกต่างๆในเอเชียกำลังพัฒนาไปพร้อมกันลีกใหญ่กำลังสร้างระบบการแข่งขันที่สมบูรณ์แบบขึ้นเรื่อยๆ การย้ายทีมของผู้เล่นระดับท็อปกำลังทำให้สไตล์การเล่นของแต่ละลีกค่อยๆ ปรับตัวเข้าหากันเมื่อความเร็วจากญี่ปุ่นการพละกำลังจากเกาหลีและเทคนิคที่ละเอียดอ่อนจากผู้เล่นไทยถูกผสมเข้าด้วยกันทำให้วอลเลย์บอลเอเชียดูหลากหลาย สนุกและคาดเดาไม่ได้อย่างน่าติดตามทุกแมตช์เริ่มมีช่วงเวลาที่สร้างกระแสในโลกออนไลน์ ทุกทีมเริ่มมีผู้เล่นเด่นที่ถูกจับตามอง และทุกเหตุการณ์เริ่มมีผลต่อตลาดนักกีฬาในอนาคต สิ่งที่แฟนๆคอยเฝ้าดูตอนนี้คือความต่อเนื่องของฟอร์ม การบาดเจ็บที่ต้องระวังและการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในช่วงท้ายฤดูกาลซึ่งมักเป็นตัวชี้วัดว่าทีมใดจะผ่านเข้าสู่รอบลึกได้อย่างมั่นคงสำหรับทีมโมเมไร้เทียมทานในลีกเกาหลีชัยชนะ เจ็ด เกมรวดถือเป็นสัญญาณบวกอย่างมาก แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะการันตีแชมป์ เพราะลีกเกาหลีนั้นขึ้นชื่อว่าคู่แข่งสามารถลุกกลับมาได้ทุกเมื่อยิ่งทีมใหญ่ที่ยังไม่เจอฟอร์มของตัวเองอย่างเต็มที่ หากจับทางได้เมื่อใดก็สามารถเปลี่ยนทิศทางเกมลีกได้ทันที ดังนั้นแม้จะเป็นการเริ่มฤดูกาลที่น่าทึ่ง แต่ยังมีอีกหลายแมตช์ที่ต้องรักษาความนิ่งและความสม่ำเสมอให้ได้จนจบฤดูกาล ในกรณีนุสราแม้ว่าภาพที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์จะดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนช็อก แต่ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากยังเชื่อว่าประสบการณ์อันยาวนานของเธอยังเป็นประโยชน์แก่ทีมอย่างมหาศาล ผู้เล่นอายุน้อยในสโมสรของเธอได้เรียนรู้การตัดสินใจในจังหวะต่างๆผ่านการสื่อสารกับเธอความสามารถในการควบคุมจังหวะการเล่นและการสร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมยังเป็นจุดเด่นที่หาได้ยาก เธอจึงยังเป็นคนสำคัญที่ทีมยอญี่ปุ่นให้ความไว้วางใจ แม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ผิดพลาดในบางจังหวะก็ตาม ด้านทัดดาวผู้เล่นบอลเร็วที่ขึ้นชื่อเรื่องความนิ่งและจังหวะเข้าบอลที่เป็นเอกลักษณ์ในระดับเอเชีย ชัยชนะครั้งล่าสุดทำให้ชื่อของเธอถูกยกย่องอีกครั้งทั้งในสื่อไทยและต่างประเทศ หลายสำนักข่าววิเคราะห์ว่าจุดแข็งของเธอไม่ใช่เพียงการโจมตีเร็วเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการอ่านเกมบล็อกการช่วยป้องกันในแดนหลังและจังหวะการขึ้นบอลที่สมดุลกับผู้เล่นตัวเซต สิ่งเหล่านี้ทำให้เธอเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทีมล้มจ่าฝูงได้แบบสะใจแฟนๆทั่วโลกออนไลน์ สุดท้ายแล้วทั้ง สาม เหตุการณ์นี้ไม่เพียงเป็นไฮไลท์ประจำสัปดาห์ของวงการลูกยางเอเชีย แต่ยังเป็นเรื่องราวที่สะท้อนวิวัฒนาการของกีฬาในภูมิภาค ทั้งการพัฒนาระบบลีก การเติบโตของผู้เล่นไทยในเวทีนานาชาติ ความสนใจของแฟนๆ ที่เพิ่มขึ้น และบทบาทของสื่อดิจิทัล ที่ทำให้ทุกจังหวะในสนามสามารถเปลี่ยนเป็นกระแสได้ในพริบตาเดียว ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลฟอร์มของทีมโมเมไร้เทียมทาน จะไปถึงไหน นุสรา จะเรียกความมั่นใจกลับมาอย่างไร และทัดดาวจะต่อยอดฟอร์มร้อนแรงได้แค่ไหน ล้วนเป็นเรื่องที่แฟนวอลเลย์บอลกำลังตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อ โดยเชื่อว่าทุกแมตช์ถัดไปกำลังจะมีอะไรมากกว่าที่ใครคาดคิดแน่นอน